สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ไทย พี บี เอส ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงการฆาตกรรมด้วยงูเห่า หลายๆท่านอาจจะนึกว่าเป็นพล็อตนิยายฆาตกรรม แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่ประเทศอินเดียนะคะ ที่รัฐเกรละซึ่งอยู่ทางตอนใต้ เป็นสถานการณ์ที่สามีคนหนึ่งใช้งูเห่าเพื่อไปกัดภรรยา เพื่อต้องการที่จะให้ภรรยา ถูกพิษงูเห่าจนถึงขั้นเสียชีวิต ศาลได้ตรวจสอบหลักฐานต่างๆแล้วก็ต้องตัดสินจำคุกตลอดชีวิตผู้เป็นสามี เรื่องทั้งหมดนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ไปติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ราวสามปีที่แล้ว สุรัชคูมาแต่งงานกับอุตราจากการช่วยเหลือของนายหน้าหาคู่ ครอบครัวของอุตราให้สินสอดฝ่ายชายด้วยทอง เจ็ดร้อยหกสิบแปด กรัม รถยนต์ซูซูกิ และเงินสด สี่แสน รูปี หรือกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท คูมายังได้รับเงินรายเดือนกว่า สามพันห้าร้อย บาท จากครอบครัวของอุตรา เพื่อดูแลลูกสาวที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ ภาพวันแต่งงาน คู่บ่าวสาวดูมีความสุข ไม่มีใครคาดคิดว่าในวัย ยี่สิบห้า อุตราจะเสียชีวิตจากพิษของงูเห่าอินเดีย หนึ่งในงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุด และฆาตกรคือสามีของเธอเอง เช้าวันที่ เจ็ด พฤษภาคม แม่ของอุตราพบลูกสาวนอนหมดสติอยู่บนเตียงในบ้าน โดยสามีอยู่ในห้องด้วย ระหว่างที่มาพักรักษาตัวจากเหตุที่ถูกงูกัดก่อนหน้านี้ ครอบครัวอุตรารีบพาเธอไปโรงพยาบาล แต่แพทย์แจ้งว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว ผลการชันสูตรพบพิษงูเห่าและยาสลบ
อุตรา വധക്കേസ്.
เป็นที่มาของการเปิดการสืบสวน สอบสวนคดี
ഭർതൃവീട്ടിൽ ഉത്ര പാമ്പ് കടിയേറ്റ് മരിച്ചത് കൊലപാതകമാണെന്ന സംശയം ഉത്ര കേരള പോലീസിന് അഭിമാനാർഹമായ നേട്ടമാണ്.
ฆาตกรรม กินเวลา เจ็ดสิบแปด วัน พร้อมเอกสารมากกว่า หนึ่งพัน หน้าและพยานกว่าเก้าสิบคน
ഇന്ത്യയിൽ പാമ്പിനെ കൊണ്ട് കടിപ്പിച്ച് കൊലപ്പെടുത്തിയ
ท้ายที่สุดนำมาซึ่งการจับกุมและตัดสินจำคุกสุรัชคูมาสามีตลอดชีวิต สองคดีซ้อน ในความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนา พร้อมหลักฐานประกอบจำนวนมาก ตำรวจรัฐเกละได้ทดลองพฤติกรรมงู โดยปล่อยงูไปยังหุ่น พบว่างูเห่าจะไม่ฉกหากไม่ถูกยั่วยุ
പ്പിച്ചപ്പോൾ
และพบว่ารอยเขี้ยวแผลถูกกัดที่แขนของอุตรา
അതിൻ്റെ ഫാങ്സ് വിടത്തിലുള്ള ചേഞ്ചസ് ഞങ്ങൾ നോട്ടീസ് ചെയ്തു.
กว้างกว่า ปกติ
അത് approximately point five centimetre ഒരു വിടുപ്പ് ഞങ്ങൾ കാണുന്നുണ്ട്.
เทียบเท่ากับการกัดแบบ จับหัวงูเพื่อรีดพิษ หรือ บังคับให้กัด
അതായത് ഫസ്റ്റ്.
ตำรวจผู้กำกับการสอบสวน ระบุว่าไม่เคยเจอคดีแบบนี้มาก่อน และพยายามเก็บรวบรวมหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ให้ได้มากที่สุด พบว่าเป็นการฆาตกรรมที่วางแผนมาอย่างดี นี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เป็นความพยายามฆ่าถึงสามครั้ง หนึ่งปีหลังจากแต่งงาน ทั้งคู่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่คูมาเริ่มไม่พอใจที่ต้องดูแลอุตรา และเขาพบผู้หญิงคนใหม่ จึงวางแผนจบชีวิตของเธอ รายงานสืบสวนสอบสวน พบว่าคูมาเริ่มสนใจค้นหาข้อมูลของงูพิษในปลายปี สองพันสิบเก้า การซื้อขายงูพิษในอินเดียผิดกฎหมาย เขาตัดสินใจซื้องูแมวเซาจากหมองู
വധക്കേസിലെ പ്രതി സൂരജിന് പാമ്പുപിടുത്തക്കാരൻ സുരേഷ്
ชวารุคาวูสุเรช และเอาไปปล่อยที่บันได ก่อนเรียกภรรยาลงมา หวังให้งูกัด แต่อุตราสังเกตเห็นงูก่อน ทำให้แผนครั้งแรกล้มไป ครั้งที่สอง คูมาพยายามผสมยานอนหลับกับขนมหวานให้อุตรา เมื่อเธอหลับ เขานำงูไปกัดและทำลายหลักฐาน แพทย์สามารถช่วยชีวิตเธอได้ แต่ต้องอยู่โรงพยาบาลนานถึง ห้าสิบสอง วัน รับการผ่าตัด สาม ครั้ง และในความพยายามครั้งสุดท้าย คูมาทำสำเร็จ ครอบครัวของอุตราต้องสูญเสียลูกสาวไปตลอดกาล
ശാസ്ത്രീയ തെളിവുകൾ ശേഖരിച്ച് പോലീസ് അന്വേഷണം മുന്നോട്ട് കൊണ്ടുപോയി.
ความพยายามสังหารด้วยงู ไม่ใช่ครั้งแรกในอินเดีย
ഉത്രയുടെ
และกำลังกลายเป็นรูปแบบการฆาตกรรมที่น่ากังวล
മൊബൈൽ ഫോണുകളുടെ ഫോറൻസിക് പരിശോധന, ഡമ്മി പരീക്ഷണം എന്നിവ നടത്തിയാണ് പോലീസിന് അഭിമാനകരമായി മാറിയ ഈ കേസിനെ വിജയ കേസുകളിലും പ്രതികളെ വിട്ടയച്ചിരുന്നു.
แต่ คดีของอุตรา นับเป็นคดีที่มีหลัก ฐานชัดเจนที่สุด ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS
മൂന്നാമത്തേതാണ് ഉത്ര വധക്കേസ്.
รายงาน
ആദ്യ കേസും സാക്ഷികളില്ലാത്ത.